ถั่วลูกไก่ออร์แกนิกนะคะถุงละครึ่งกิโล
อาหารประจำวันเบญจเวชฟื้นฟูเฟสหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันแรกค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูวิธีการทำ ถั่วลูกไก่ดิบให้เป็นถั่วลูกไก่สุกโดยใช้หม้อแรงดันกันนะคะ ลูกไก่ดิบ อยู่ในหม้อความดันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราล้างถั่วเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไป สองข้อครึ่งค่ะ ตอนนี้ใช้น้ำแร่นะคะ อยู่ที่สาม นี่เลขสามเลขสามเลขสาม นี่ น้ำอยู่ที่เลขสามนะคะ ตั้งปิดฝา ปิดฝาหม้อความดันกันเลย ปิดตรงนี้ อ่า แล้วหมุนความดันไปอยู่ที่ เก้าสิบ ตั้งไฟ สองพัน พอเดือดแล้วก็ลดลงมาไฟเหลือสองร้อย ไปจัดการกันค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ หอมมาก หม้อความดันมีไอพุ่งออกมาแล้วนะคะ เราก็มาลดไฟลง เหลือที่สองร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่อีกห้าสิบนาที นี่ หลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมคะ ข้าวอย่างสวยพร้อมกินอุ่นๆ วัตถุดิบในการทำอาหารฟรีเรียบร้อยนะคะ ก็มีนี่ผักใบเขียวปลอดสาร มีฟักทอง มีถั่วลูกไก่ แล้วก็มีข้าวกล้องนะคะ เราไปต้มกัน นี่สีสวยมาก สีผักใบเขียว ผสมถั่วลูกไก่ ผสม ฟักทองค่ะ ข้าวกล้อง สวยงาม น้ำซุปกับมิโซะ และครับ อาหารเช้าวันนี้ครับดูซิมีอะไรบ้างไหน
ครับผม
น้องอธิบายซิ
แครอท
อ่า มีอะไรอีกครับ
เกลือข้าวกล้อง แล้วก็ฟักทอง
<laughs> อ่า มีหอมใหญ่กับมิโซะด้วยนะ
ครับผม
โอเค ส่วนนี้น้ำซุป แครอทนะครับกับถั่วัลูกไก่
คร บ
โอเคป่ะ
ครับผม
ไหน วันนี้ day ยี่สิบแล้วนะ
ครับ
สู้ป่ะ
สู้ครับ
ให้กำลังใจตัวเองสิ
ไส้ต่อปูครับ
โอเค